วันนี้อยู่ผมสุรเกมมิ่ง แล้ววันนี้เราจะมาเล่น แรง สี่ วี สี่ กันนะฮะ ก็กดเลย
เข้าแล้วนะครับ
ก็เข้าแล้วนะครับ ไม่ได้ดิแต่ใกล้แล้ว ก็ตอนแรกเราซื้อปืนก๊อกนะฮะ โอ้ แบบนึง เราไปทางซ้ายนะฮะ ไป ไปเพื่อนถูกยิง สวยเพื่อนสวยสวย
บอกบอกขึ้นชาร์จ
ขึ้นชาร์จขึ้นชาร์จนะขึ้นชาร์จ โอเคได้ไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ยเร็วคนอื่นเร็วคนอื่นยิง ยิงสวยแต่ พันยาก่อนนะครับ ตอนนี้ อีกตัวนึงไม่อยู่บ้านอ้าว
ชนะแล้วนะครับ
ตายแล้ว
ชนะแล้วครับเย้
จ้าครับเย่ เราซื้อปืนนี้แล้วก็ซื้อ เห็ดเอ้ยใช่ดิเราซื้อ เห็ดฮะแล้วก็ไอวอล โอ้สิบบาทซื้อซื้อได้แค่ลูกเดียว
ซื้อเห็ดแจกเพื่อน
ซื้อแจกเพื่อนนะฮะ เหลืออีกสามตาอันนี้ก็ตาที่สองฮะ พอเล่นตาที่สองปุ๊บแล้วก็เหลืออีกสองตา แล้วก็จะจบคลิปเลยนะฮะเพราะเราเล่นแค่ตาเดียวพอ ซึ่งจะไม่เกินสิบห้าที อุ๊ยเพื่อนเราโดนยิง เร็ว ยิงยิงอ้าน็อก
บอกอย่างน้อยก็ดาวหนึ่งนะครับ
อย่างนั้นก็ดาวหนึ่งครับ แต่ว่าตอนนี้แพ้ โอ้ซื้อสองควงเลยเพราะว่าปืนที่ผมถนัดคือสองควงนะฮะ งั้นก็ต้องซื้อปืนนี้ไปก่อน แล้วก็ เอาจริงผมจะเรียก ชื่อปืนนี้ก็ได้นะแต่ว่าผมจำชื่อมันไม่ได้อะ
แล้วก็บอกซื้อเห็ดกับไอวอล
แล้วผมก็จะซื้อเห็ดกับไอวอลนะฮะ ตามกี้ก็แพ้อย่างง่ายดายเพราะทำงานกับเพราะว่าเพราะว่าทีมมันอะมันทำงานกับทีมไงมันเลยมันเลยชนะเราได้
บอกนั่งหลบก่อนนะครับ
นั่งก่อน เฮ้ยร้อนปูมาร้อนปูมา เฮ้ยเหลือเล่นหลังเลยเล่นหลังเลย เหลือเล่นหลังเลยฮะ ไอ้ผมบอกว่าเล่นหลังเลยก็คือตัวเราตัวผมน่าจะไปเล่นหลังมันนะฮะ สวย วิสองควง
บอกได้ปืนฟรี
ได้ปืนฟรีแล้ว เอาแล้วไง หมอดินซื้อ เอ็ม ดับเบิลยู ถึงไม่ได้ซื้ออะไรไปได้ก็เถอะแต่ก็ซื้อเถอะ
แล้วเราเล่นสองควงพอได้ บอกว่าไปเลยเลยนะครับ
ไปเลยฮะ แป๊บนึง ใช้ เอ็ม ดับเบิลยู ยิงมันเลย ระยะไกล
บอกว่า มาทางนี้แล้ว
มองแล้ว ไม่ปิงโดนหรือเปล่านะ เอ็ม ดับเบิลยู อ่ะ อุ๊ยตัวเดียวถือเผลอยิงพลาด รู้สึกว่าไม่โดนสักนัดเลย อุ้ย วิ่งวิ่งเร็วเหลือสิบเร็วเหลือสิบเพื่อนต่อเพื่อนต่อ ยังไม่ตายยังไม่ตายครับ ต่อผมไม่คือ อุ้ยมันหลบอุ้ยมันวิ่งมันวิ่งหนีมันวิ่งหนี
อย่างน้อยก็เอาซองควงชาร์จ
อย่างก็สองคนช้าแล้วฮะ โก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 ไปไป เอ้า ศพใครเนี่ย เยี่ยมได้ของฟรี อึ๊บ ตอนนี้เหลือตอนสุดท้ายฮะ
ไม่ใช่แบบ
อืมซื้อปืนอะไรดี เดี๋ยวไม่ เราไม่ซื้อเกาะสองฮะเราจะซื้อเกาะ สามเมื่อกี้เผลอ เมื่อกี้เกือบเผลอไปกด เกาะสามแล้วนะฮะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวตัวไม่ทันละ เขามีคำสุดท้ายแล้วนะแต่ถ้าเกิดมันชนะก็ไม่ใช่คำสุดท้าย อืม ไปไป วิเขาครับ นะ อึ๊บตัวท้ายตัวท้าย ก็ชนะแบบใสๆนะฮะ ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้แต่แป๊บหนึ่งขอหาปุ่มจริงเหลือก่อน เดี๋ยวนะปุ่มอยู่ไหน อ๋อเจอละ นี่ จบคลิปเพียงเท่านี้ ก็ บ๊ายบายฮะ บ๊ายบาย